I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, that thing, bitches on my line, and you know they.
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปหลังจาก livestream อี พี ที่ สิบสาม นะ ในเกม Resident Evil Village ผมจะมาทำ challenge ต่อนะ จาก challenge ชาชิมิสู้กับบอส Moreau ภายในหนึ่งนาที เดี๋ยวผมขอเช็คปืนก่อนนะ มีปืนพกกระสุน Infinity ปืนระเบิด Grenade Launcher หรือผมจะใช้ปืนดากูนปืนของคิดเลสซิลดีนะ อืม ไม่เป็นไรดีกว่า โอ้เขื่อนช่างกว้างใหญ่ไพศาลนะ <laughs> ผมปิดประตูเขื่อนไปเรียบร้อยแล้วนะ จาก puzzle อันนี้ สับเปลี่ยนสวิตช์ไฟเพื่อปิดประตูเขื่อนนะ อืม ขอดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อมันจะมีไฟล์อะไรสักอย่างนะฮะ เพราะว่าผมจะทำ challenge ไฟล์ เก็บเอกสารให้ครบ สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะฮะ น่านน้ำที่รักของฉัน โอ้ไม่นะ ดูดิมันจะเดินไปไหน เอ้ยกล่อง ผมขอเก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะ ได้เงินหนึ่งพันเลย เอาล่ะเดินกันต่อ ขอเตรียมระเบิดนะ แผนของเราครั้งนี้คือใช้ระเบิดเหมือนเดิมนะฮะ เอกสารไม่อ่านนะฮะ หนึ่งหมื่นเลย เอาล่ะ ลุยกันเลย let's go อีกทึนเดี๋ยวก่อน เก็บเศษเหล็กขึ้นสนิม กระสุนลูกซองสองลูก เราจะวางระเบิดกันตรงนี้นะ ให้ครบเจ็ดลูกกันไปเลย เหลือสาม เหลือสอง เหลือหนึ่ง แล้วก็เอาอีกสองลูกนะ ติดตั้ง เหลือหนึ่ง และเหลือศูนย์ลูก ทีนี้ก็เตรียมปืนให้พร้อมนะครับ ผมจะใช้ปืนพกนะ ใส่ในช่องที่ว่างอยู่นั่นแหละ เอาแล้วนะ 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 ไป ยิงไปหนึ่งดอก หัวเหม่งๆนั่นแหละ ผมจะทำให้คุณแม่ภูมิใจนะ ดูผมด้วยนะ อีกหนึ่งดอก โอ้ยโดนโดนโดนท่าทางผมต้องทำแบบนี้แล้วสินะ ถอกหัวออกมา ถอกหัวออกมา เอ๊ะ อะไรกัน ถอกหัวออกมา อีกหนึ่งดอก เตรียมเตรียมเตรียมยัด เตรียมยัด ปืนพก ปิ๊บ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  เอา ผ่านเฉย challenge ชาชิมิผ่านแล้วนะฮะ ได้ ซี พี รวม สองหมื่นห้าพัน ซี พี ความท้าทายเสร็จสมบูรณ์ <laughs> โอ้โห ผมทำใน livestream ตั้งนานนะ ยังไม่ผ่านสักที ไหนขอดูก่อนนะฮะ อ่า อันนี้ไง อันนี้ไง เอาชนะมอนโลกายพันธุ์ภายในหนึ่งนาที ชาชิมิเสร็จสมบูรณ์นะฮะ ใน livestream อี พี ที่สิบสาม ผมนั่งทำตั้งนานนะ เฮ้ย เป็นชั่วโมงนะฮะ ใน livestream อี พี ที่สิบสาม แต่ตอนนี้ผ่านเฉย <laughs> ฝีมือป่ะฮะ หรือดวง <laughs> ข้ามดีไหมฮะเนี่ย ดูไปก่อนแล้วกัน บ้าเอ้ย ช่วยด้วยคุณแม่ <laughs> แล้วก็บูมเป็นโกโก้คันนะฮะ อีธานได้รับโมโลคิตตัน
In death as he was in life. Disgusting.
ถึงตายไปแล้วก็น่าขยงสุดๆไปเลยดิกัส หลังจากนี้เราจะเก็บของที่เหลือในพื้นที่นี้นะ อืม ระเบิด น้ำยา น้ำยาขนมจีนนะ อืม แดงอยู่นะ แดงอยู่นะ น้ำยาขนมจีนสามขวดนะ ขอจัดของแป๊บหนึ่งนะ ผมจะคาบกระสุนคาบน้ำยาเพื่อทำ challenge ด้วยนะ พอก่อนดีกว่าพอก่อน reload ให้เรียบร้อยนะ แมกนัมเหลือเก้านัดนะ สับเปลี่ยนอาวุธให้ไวนะฮะ reload ให้เรียบร้อย ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอีธานวินเทอร์หรืออีธานฟเลเยอร์นะ <laughs> ยิงแหลกนะฮะ ตอนนี้ยิงแหลก กระสุนปืนพกไม่จำกัดนะ แต่นี่เป็นปืนพกของคิดเลสซิลนะ กระสุนไรเฟิลกับกระสุนลูกซอง เศษเหล็กขึ้นสนิม ส่วนปืนพกตามเนื้อเรื่องผมขายดยุกคืนไปนะครับ เพื่อทำ challenge นักล่าผู้หญิงสู้กับเจ๊ดิมิทิสนะ ทำ challenge กับอีเจ๊นะ ผมโคตรเคืองเดยุกเลยนะ ผมขายปืนให้ไปประมาณ สองแสนสอง ใช่ปะ แต่ผมจะซื้อคืนมันดันขาย สี่แสนสอง อือหือแบบสุดยอดมากฮะ <laughs> บวก สองแสน เดี๋ยวผมขอคาบกระสุนหน่อยนะ เออ อืม เราไปกันต่อนะฮะ อืม ทางไหนแล้วเนี่ย เอ้า ทางไหนกัน โอ้ย เดินหลงเฉย เอ้า ทางออกอยู่ไหน เดี๋ยวนะฮะ มีอะไรให้เก็บอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ ออกตรงไหนวะ โอ้ย หลงครับ <laughs> หลงจริงจัง เดินวนอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้ผ่านมาแล้วนี่ตรงนี้ ซ้ายมือซ้ายมือ เออ นั่นแหละ <laughs> หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ไปละ ไปละ
The exit's up ahead.
ไปแล้ว ไปแล้ว ทางออกอยู่ข้างหน้านั่นไง กระสุนปืนลูกซอง สองลูกนะ เฮ้ย แมปนี้ยังแดงอยู่ เดี๋ยวนะ ปริศนาเขาวงกตและประตูกลเหรอ อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ฮะ มี puzzle เขาวงกตอยู่นะ ประตูกลก็ใช้ข้อเหวี่ยงเมื่อกี้อะนะ กระสุนไรเฟิลซุ่มยิง เดี๋ยวนะฮะ ทางนี้มันต้องมีของให้เก็บสิ ผมจะไปเก็บปลานะ จำได้ว่าตอนผม live stream คราวที่แล้วผมไม่ได้ล่าเนื้อปลาตรงนี้นะ อ่า รวมกุญแจผู้ยังไม่เกิดสี่ปีก เป็นกุญแจผู้ยังไม่เกิดหกปีก
You're better off than I thought.
แกเก่งกว่าที่ฉันคิดนะ
Who's that?
นั่นใครอ่ะ
Oh, come on. We just met a while back.
โถไม่เอาแน่ เราเพิ่งเจอกันเอง
Not that it really matters.
นะแต่นั่นก็ ไม่ใช่ธุระอะไรสำคัญ
You're the last asshole in my way, aren't you?
นายคือไอ้สวัสดิ์ที่จะมาสู้กับฉันคน
You've got fight.
สุดท้ายใช่ ไหม
I'll give you that, Ethan.
ถ้าอยากสู้เดี๋ยวกูก็จัดให้นะอี
But what's the plan when you have all four flasks?
ทึน แล้วแกจะทำอะไรต่อล่ะ เมื่อได้โหลทั้งสี่มาแล้ว
What are you trying to get at?
พยายามทำอะไรน่ะเห รอ
I could lend you a hand.
ฉันช่วยได้นะ
Trying to get on my good side?
พยายามผูก มิตรกับกูเหรอ
Now don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble.
อย่ายิงไปเลยนะ ฉันคงฆ่าแกไปแล้วถ้าแกไม่มีประโยชน์
There's a stronghold not too far outside the village.
มีป้อมปราการไม่ไกลจาก
Go there
หมู่บ้านไปเอาโหลมาสิ
and get my flask.
ไปเอาโหลมา
Do that,
แล้วผ่านที่นั่นให้ได้ซะ
and you pass. First, head back to the graveyard.
ก่อนอื่นกลับไปที่สุสานก่อนนะ
Self-centered prick.
ไอ้ระยำหลงตัวเองเอ้ย บันทึกนะ บันทึก ครบไหมอ่ะ สี่สิบห้าอยู่เลยอ่ะ และอีกสองมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เออเราได้โหลทดลองมาสามอันแล้วนะ อีท่านไขกุญแจ ผู้ยังไม่เกิดหกปี คุณปลดล็อกมันแล้ว อ่า เราจะไปทางนี้กันนะ คราวที่แล้วเรารีบขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบนกันนะ ตรงนี้จำได้นะฮะว่ามันจะมีกล่องแดงให้เราเก็บ น่าจะเป็นสมบัติหรือไม่ก็อัญมณีนะ ช่วงแรกที่เรายังไม่ปิดเขื่อนนะ เดี๋ยวขอดูเอกสารข้างในนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้นี่เอง อ๋อ โอเค เอกสารบอกว่ากุญแจเรืออยู่ไหนนะ อันนี้อ่านแล้วนะ อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ อ้าว หลง เอ้า ช่องนู้นนี่หว่า โอ้ ปะโถ นี่นะ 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 นี่ครับทางนี้นะ มีกล่องนะ เอ้า ไม่โดนอีก ระเบิดแสง อืม นี่ฮะ ตรงนี้มีบ่อปลาให้เราเก็บนะ ยิงเลยแล้วกัน นี่ นั่นแหละ ปลาสองชิ้น ตรงไหนอีกอะตรงนี้ไง ได้ปลาอีกสองชิ้น แล้วก็นี่ไงฮะ กล่องแดงตอนแรก ได้อะไรมา รูปปั้นเทวทูตเงิน มีคริสตัลไหม ไม่น่าจะมีนะ อืมอืม ปลาเก็บครบแล้วนะ ตรงนี้ฮะ ใน live stream เรามาเก็บแพะตรงนี้แล้ว เราได้ challenge คนนอกรีตเรียบร้อยนะ ผ่าน challenge แล้ว งั้นกลับกันเถอะนะ ขึ้นไปด้านบนกัน อืม เดี๋ยวนะ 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 รูปปั้นเทวทูตเงินมัน มีอัญมณีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยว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 เพราะคราวที่แล้วผมไม่ได้เก็บนะ เล่นรอบแรกเนี่ย ใน live stream เนี่ย เดี๋ยวขอหมุนดูก่อนนะ อืม อืม อ้าว <laughs> โอ้ย โอ้ย สับสน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ใต้ฐานไม่มีอะไรนะ อืมอืมอ้าว แล้วมัน มันเลื่อนตำแหน่งยังไงวะเนี่ย อืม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  อืม อ๋อ อ๋อ เออใช่ฮะ ใช้ D-pad นะ เออ <laughs> ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ เห็นหม้อไม่ได้ ยิงหม้อไป <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไป save ข้างบนนะฮะ แล้วจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมมาติดตามต่อใน อี พี ที่สิบสี่ นะ ใน live stream ในเพจ เค ไนน์ เค เก้า นะ หรือ YouTube นะฮะ เค ไนน์ เค เก้า นะ แต่ว่า เค ไนน์ แล้วเว้นวรรค เค เก้า นะครับ ตรงนั้นเก็บหมดแล้วนะ โอเค ทางนี้แหละ ทางนี้ กลับขึ้นไปด้านบน เอ่ม ซ้ายมือ หรือขวามือ เดี๋ยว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 หลง เดี๋ยวนะ เอ่อ ซ้ายมือนี่หว่า อ่ะฮะ โอเคครับ ขึ้นลิฟต์ไปนะ ถูกแล้ว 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 ไม่น่าจะเหลืออะไรนะ อาวุธลับมอนโรตรงนี้น่าจะเป็นปืน แมกนัมนะ ในรอบแรกเราได้มาแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจาก livestream อี พี ที่สิบสามนะ เพราะผมทำ challenge ผ่านพอดี ผมเลยอัดคลิปเก็บไว้ <laughs> เอาละฮะ ขึ้นมา save ด้านบนกันนะ ไม่น่าจะมีอะไรให้อ่านแล้วนะ เอกสารเอกสารน่ะ โอเคครับ save ช่องสามไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นแหละ โอเคครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อใน livestream ใน อี พี ที่สิบสี่นะ โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook นะฮะ facebook dot com slash k nine k เก้า นะฮะ K ตัวใหญ่ N I N E แล้วก็ K ตัวใหญ่แล้วก็เลขเก้านะ ส่วน YouTube ก็พิมพ์ เค ไนน์ ตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ K ตัวใหญ่ แล้วก็เลขเก้านะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยฮะ แล้วเย็นนี้อย่าลืมมาเจอกันนะฮะ กับ livestream อี พี ที่สิบสี่นะ เราจะมาทำ challenge ปราบ mini boss วาวกลักอัลฟากันนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายฮะ